สวัสดีครับผม วันนี้ก็ ถือว่าแบบว่าเปิดรายการใหม่เนาะ จากที่ทำแต่ของเล่นหรือว่าทำอะไรกันมาก็ อ่ะมีคนบอกว่าเฮ้ยพี่ทำของกินหน่อย กินอะไรกินอะไรก็ได้พี่ทำหน่อย ผมอยู่ที่เนี่ยเมืองตรังใช่ปะผมก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเรามา represent เขาเรียกว่าอะไรล่ะของดีเมืองตรังของกินเมืองตรังกันดีกว่า ซึ่ง เมนูแรกครับผมที่ผมเลือกเนี่ยผมอยากกินข้าวหมูแดงแล้วไอ้ตากล้องเนี่ยมันก็เสนอร้านนี้มาครับผมมันชื่อว่าร้านวานิดาครับผม นี่ป้ายอยู่ไหนวะ
มี28ด้วยเห็นไหมนะนี่
นี่วานิดา28
เออ
ส่วนเดี๋ยวความเป็นมาของร้านเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเรา ค่อยไปถามกันแต่ว่าตอนเนี้ยหิวมากเลยก็ไปสั่งเมนูกันก่อนดีกว่าไป
ถ้าเห็นตอนกูเบ่งกล้ามไหมเนี่ย
โอเคครับผมหลังจากเมื่อกี้ไป เขาเรียกว่าไปสั่งเมนูมาแล้ว แต่ว่าบรรยากาศประเทศไทยประเทศตรังเนี่ยร้อนเหลือเกิน ก็เลยย้ายมาร้านตรงข้ามกับผม อันนี้คือร้านกาแฟของน้องชื่ออะไรนะ
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ของน้องหนึ่งครับผมร้านคุณพระนะครับผมก็ เขาโคกันนะ ถ้าสมมติว่าเฮ้ยเราไม่อยากนั่งที่ร้อนๆเนี่ยเราก็บอกทางร้านว่าเอ้ยพี่ครับ พี่ขาพี่คะเนี่ย หนูอยากจะมากินตรงเนี้ยเขาก็มาส่งให้ได้นะเขาก็จะมาเสิร์ฟให้แล้วก็เราก็มากินในร้านนี้ แล้วก็แต่ว่าจานก็ เราต้องไปเก็บให้เขาไม่รู้ยังไง
เออเขามาเก็บเองแหละเลย
เอาเขามาเก็บเองนะครับผม
มาสักขนาดนี้แล้ว
เออ โอเคครับผมยังไงก็เดี๋ยวเรารอดูเมนูกันดีกว่าครับว่าเมนูจะเป็นอะไรกันบ้างฮะ
เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน
อ่ะนี่ครับผมก็เป็น เมนูทั้งหมดนะที่เราสั่งมามีอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้นะครับข้าวหมูกรอบ
ข้าวหมูกรอบ
อันนี้
อ่ะอันนั้นก่อน
เป็นไง
อันนี้อะไร
บะหมี่หมูแดงฮ่องกงนะครับ
อันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นบะหมี่เป็ดครับ
บะหมี่เป็ดแล้วส่วนอันนี้ล่ะ
ข้าวผัดหมูแดงครับผม
ว่าข้าวผัดหมูแดงเฮ้ยแต่ผมสนใจข้าวผัดหมูแดงนะผมเป็นคนชอบกินข้าวผัดมากเลยไง
หมายถึงข้าวผัดไข่
ข้าวผัดวันประกันพรุ่งอะไรเนี่ย เล่นอะไรเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าแบบน่ากินอยู่นะแต่ละเมนูนะ
ใช่ครับ สีสันในจานค่อนข้างดีเลย
อืม เราลองชิมเมนูไหนก่อนดีไหม
เออ ผมว่านะ
อืม
ถ้าเราเริ่มกินเนี่ยมันจะหยุดยาก
อ่า
เราจะลองชิมเมื่อกี้ น้องเม้งเจ้าของร้านเขาแนะนำมาว่า บะหมี่เป็ด
อ่าฮะ อ่ะคุณเปิดก่อนเลยอ่ะ
อ่ะ
มา
คุณตามนะอย่าปล่อยให้ผมเจ็บตัวคนเดียวนะ
อ่ะได้ ได้ผมตามคุณตลอดอยู่แล้ว นี่ราดเข้าไป ถ่ายอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับผม
นะฮะ
นี่มีจานมาเสิร์ฟด้วย
ภาพอาจย้อนแสงแต่ผมย้อนสอนนะครับ
อ๋อผมเราย้อนเกล็ด
<laughs>
นี่มีบริการจากทางร้านนะครับผม
ขอบคุณมากครับ
สั่งน้ำแก้วเดียวบริการดีมากเลย
อีกหน่อยนี่เขาจะทุบมึงแล้วนะ
<laughs>
ขออนุญาตอาจจะคลุกแล้วออกมาดูไม่ดีเท่าไหร่นะครับ โอเคขอบคุณครับ อ่ะกลับมาต่อเรื่องของเรา
อ่าฮะ
เริ่มจากเดี๋ยวผมขอชิม
อ่าใกล้ๆหน่อย ใกล้ๆโอเค
เส้นก่อน เส้นที่คลุกกับซอสนะครับเป็นเส้นหมี่ไข่เส้นเล็กเนี่ยสีสันน่าทาน
เป็นไงบ้าง
อืม เส้นเนี่ยไม่ได้มีความรู้สึกว่าเป็นแป้งขนาดไหน คือรู้สึกเหมือน ผมอธิบายไงดีเส้นปกติเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เรากินกันนะเส้นหมี่อ่ะ ส่วนใหญ่เรากินแล้วเราจะรู้สึกว่ามันเป็นแป้งอะ
อืม
แต่เนี้ยไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันเป็นแป้งเส้นดีเลยครับ
อืมไหนคุณลองเป็ดดูหน่อยเป็ดอะเป็ดเป็ดเป็ด
เป็ดร้องยังไงนะครับ อ๋อโอเค
อะไรเนี่ย
อันนี้เป็ดนะครับ
นี่เป็ด
เดี๋ยวเราดูจากตรงนี้ก่อน ชั้นไขมันใต้หนัง กับเนื้อความสุกค่อนข้างพอดีนุ่มแน่ๆอ่ะ
อืม อ่ะไป เป็นไงบ้าง
อืม เป็ดไม่ได้จืดนะ
อืม
เป็ดคือมีรสชาติครับว่าออกไปทาง เค็มนิดนึง แล้วก็มีความหอม smoky หนังมีความเด้งสู้ฟันกรอบ อาจจะไม่ได้กรอบแบบกรอบเหมือนของทอดอย่างนั้นนะครับ
อืม
แต่หนังเขากรอบแบบมันตึงแบบพอดีมาก
อืม
สุดยอด
ไหนผมลองบ้างดีกว่า
เอามา
อ่ะ ขอตะเกียบ เอ้ยไม่เป็นไรเราไม่รังเกียจกันอยู่แล้ว
นะ
จูบปากเราก็จูบกันมาแล้ว
ได้กันมาหลายรอบแล้วนะฮะ
เอ้ย อ่ะผมขอลองเส้นดูมั้ง อืม อืม เส้นหนึบกำลังดี
อืม
น้ำซอสอร่อยมาก เนี่ยผมลองเป็ดดูดิ นี่เป็ดครับ
ช่ำๆไป
ช่ำๆไป อืม อืม ขนลุกอ่ะ
ปวดขี้
อร่อยสิ
อ๋อ
เออเจ้าของร้านเอาขนาดนี้ อร่อยอร่อยเป็ดไม่ได้สาบมากร้านอื่นอาจจะมีสาบบ้าง
<laughs>
อาจจะเป็น
ถ้าส่วนตัวผมเป็นคนกินเป็ดนะ
อืม
ผมรู้สึกว่าเป็ดเนี่ยไม่มีแทบไม่มีกลิ่นเลย
ไม่มีกลิ่นเลยแถม
คืออาจจะมีกลิ่นความเป็นเป็ดอยู่เล็กน้อยแต่ มันจะมีกลิ่นความ smoky บางอย่างอะ
อีกอย่างหนึ่งนะ
ที่ช่วยให้ทานง่ายขึ้น
เป็ดร้านเนี้ยนุ่ม นุ่มมากกินเข้าไปแบบเหมือนละลายเข้าไปอะ
คือ ถ้าให้ผมเดาอ่ะอาจจะเป็นเป็ดที่ผ่านการ เนื้อสัมผัสเหมือนเวลาเราเอาพวกเนื้อสัตว์ปีกไปซูวีอ่ะ
อืม
เนื้อสัมผัสเป็นแบบนั้นเลย
อืมจริงๆแต่แถมแบบซอสเขาอะ พอกินทั้งเส้นแถมพอกินพร้อมกับเป็ดอะโหทำผมคำแรกขนลุกอะเออคิดเอาแล้วกัน
อ่า
มาเดี๋ยวเราไปลองอีกเมนูกันดีกว่าครับผมหลังจากต่อไปครับผมก็จะเป็นบะหมี่เหมือนกันครับผมแต่เป็นบะหมี่หมูแดงนะครับผมซึ่ง
เดี๋ยวกูมอง
ผมว่าบะหมี่เนี่ยมันก็คล้ายๆกันแหละฉะนั้นเรามาลองกินหมูแดงกันดีกว่าครับ อ่ะอันนี้ผมลองเปิดก่อนมั้ง โหดูดิ ชั้นไขมันอะกับชั้นเนื้อ โห
ชำๆนะ
อันนี้แบบไม่ต้องละเขาจะมีซอสมานิดหน่อยนะผมจะไม่ราดเพิ่มนะ
อันนี้ยังไม่ได้ราดนะครับ
มันจะมีซอสมานิดหน่อยไง
อ่า
อืม
ไม่ได้นะขนลุกเล่นไม่ได้แล้วนะ
<laughs> ไม่ขนลุกอ่ะ รสชาติผมว่ากำลังดีไม่หวานจนเกินไปบางร้านเนี่ยมันแบบว่า พอราดซอสอ่ะ มันจะแบบไม่หวานเกินไปอันนี้มันจะมีทั้งความมันแล้วก็เนื้อสัมผัสที่ยังแบบว่าให้พอเคี้ยวบ้างคุณลองชิมดูดีกว่า
อ่าได้
อ่ะผมอธิบายไม่ชัดพอ
อ๋อก่อนอื่นนะครับขอแนะนำตัวก่อน ผมคือผู้ชำนาญในด้านการใช้ลิ้น
ครับคุณคือ
แซก แค่นั้นแหละครับ
<laughs> ซักเฉยๆเหรอ
ครับ
โอเค อ่ะ
เนี่ยก็คุณไม่รักผมก่อนมาชิมหมูแดงกันนะครับอันนี้ผมเลือกชิ้นที่ค่อนข้างเป็นเนื้อแดงเลยนะ
นี่
เพราะว่าจะได้แบบ
โหแล้วย้อนแสงด้วยดูดิมันวาววาบชัดเหลือเกินอ่ะ อ่ะลองกินดู
คือ รสชาติแรกที่สัมผัสได้คือหวานแหละ
อืม
แต่ไม่ได้หวานเกิน
ใช่
มีความหอมของเนื้อหมู กับเครื่องที่ใช้หมัก เนื้อหมูเนี่ยเมื่อกี้ผมชิ้นที่ผมกินเนี่ยเป็นแทบจะเนื้อแดง100%เลย
อืม
แต่ ไม่แข็ง
ไม่แข็งใช่
นุ่ม แล้วคือถ้าไปกับเส้นนี่คือดีมากๆแน่นอน
มันมีน้ำซอสหมูแดงอยู่ป่ะหรือว่าเป็นน้ำซอสเดียวกัน
เป็นซอสเดียวกันครับ
น่าจะเป็นซอสเดียวกันนะ
ซอสราดเดียวกันใช่เอาไว้
ลองชิมพร้อมซอสดูไหม
ได้
อ่ะคุณลอง กินพร้อมซอสดู ว่าแบบมันอาจจะแบบรสชาติอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงก็ได้
แต่เมื่อกี้อ่ะจากตอนที่กินหมี่เป็ดเมื่อกี้อ่ะครับ ซอสเองอ่ะก็จะมีความเค็มในตัวประมาณหนึ่ง
อืม
แต่มันจะได้ความหอมหอมหวานแต่ไม่ได้หวานมากนะ นี่แบบซอสแบบซอสกับเส้นนะ
อ่าโอเค
แล้วก็หมูแดงแบบช่ำๆเลย
แต่ผมชอบเส้นเขานะแบบว่าหนึบหนึบกำลังดีอ่ะ
เส้นอร่อย ใช่ครับเส้นไข่แท้ๆเลยนะ
อืม
อ่ะไป
ไป ปุ๊บพอกินพร้อมกันปุ๊บ
แบบนี้ ตัวซอสที่คลุกเส้นอ่ะอาจจะเพิ่มความหวานขึ้นมาให้นิดนึง แต่สิ่งที่ได้มามากกว่าคือมิติของกลิ่น
ครับผม
ถ้าให้ผมเดาคงจะเป็นน้ำซอสเนี่ยน่าจะมาจากการที่เขา ใช้เบสมาจากน้ำที่เขาใช้หมักพวกเนื้อสัตว์ในร้านพวกหมูแดงพวกอะไรเงี้ยครับ มันมีความหอมมาก
อืม
รสชาติจะไปทางหวาน หอม มีเค็มเล็กๆประมาณนั้น ดูจริงจังนะสิ
อ่ะดูจริงจังมาก <laughs> ปกติไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่
ผมก็มีสาระเหมือนกันนะ มีอยู่สาระหนึ่งครับ
สาระอะไรครับ
สาระเลวครับ
ครับผม
เมนูต่อไปดีกว่า
<laughs> เมนูต่อไปเราลองอันนี้ดีกว่าไหม
ข้าวหมูกรอบ
ข้าวหมูกรอบครับผม
เฮ้ยข้าวหมูกรอบ
เอาอันนี้ขยับอันนี้ขยับมัน
มีผมจะเรียกว่าเป็นไข่อะไรดีไข่ดาวแล้วกันนะ
ไข่ดาว อันนี้มันคล้ายๆนี่เลยนะถ้าสมมติว่าเป็นหมูแดงข้าวปิดวิญญาณอะ <laughs> แต่นี่เป็นหมูกรอบนะครับผม
อ่าใช่ใช่
อ่ะเรามาดูองค์ประกอบโดยรวมมันจะมีแบบอ่ะมีไข่ดาวมีหมูกรอบแล้วก็มีผักแล้วก็มีข้าวครับผมพร้อมกับน้ำซอสนะครับ
ก็จะเป็นซอสตัวเดียวกันแหละกับเมื่อกี้
ครับผม
ให้ผมขออนุญาต อย่างแรกผมขอลองข้าวเปล่าก่อน
อ่ะข้าวเปล่า
นี่นะครับ อืม ข้าวหุงได้ดีเลยครับนุ่มเป็นเม็ดสวย
ข้าวผมเลย
ต่อไปเป็นหมูกรอบเนาะ
อ่ะหมูกรอบ อันนี้หมูกรอบเปล่าๆเลยนะแบบไม่ได้มีซอสไม่ได้มีอะไรนะ
ทอดมาดีเลยครับ เนื้อนุ่มคือกินเข้าไปอ่ะ
อืม
ละลายในปากเลย
อืม
คุณลองดู
มาเรามาลองหมูกรอบกันดูครับผม อืม
เดี๋ยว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 มึงคีบอะไรเข้าไปเมื่อกี้
หมูกรอบที่นี่เขียวลงเลยเนาะ
อันนั้นมาผักโว้ย
อ๋อ โอเคโอเคนี่ผมเลือกชิ้นนี้เลยชิ้นกลางๆเนี่ย นี่ อือหือ กรอบ ความมันความเค็ม กับเนื้อสัมผัสมากำลังดี ซึ่งผมว่าถ้ากิน ราดน้ำจิ้มอ่ะมันจะอร่อยเข้าไปอีก
ใช่ใช่
อ่ะลองน้ำจิ้มดูไหม
น้ำจิ้ม
เฮ้ยน้ำจิ้ม
<laughs> โทษโทษ โอ้โทษทีหนักมือไปนิดนึง
โอ้โห อ่ะ ฉ่ำๆเลย
นะชิ้นนั้นแหละอร่อยสุด
นี่ ชิ้ นนี้คือถ้าสมมติว่าคุณมากินกับเพื่อนอ่ะคุณเลือกชิ้นนี้เนี่ยคือทำลายมิตรภาพได้เลยนะเพราะเนี่ยมีแต่หนังกรอบๆเนี่ย
คุณดูสิ เออ
ใครๆก็ชอบมา อืม อร่อย
พริกดอง
ฮะมีพริกดองด้วยเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้คือพริกดองของที่นู่น
ใช่ครับ
อ๋อมีพริกดองที่นู่น
อ่า
เมาของร้านโกเคียงเนี่ยเมื่อกี้ไปขโมยมา
<laughs>
เอาอะไรวะเนี่ย
เอ๊ะ พอ เพิ่มความหวานของซอสอะ มันดีขึ้น
อืมอืม
มันดีขึ้นแบบมันแบบว่ามีความแบบกลมกล่อมมี
มันจะมีกลิ่น
เออ
ที่เป็นเอกลักษณ์สักอย่างหนึ่งของไอตัวน้ำราดตัวเนี้ยครับ
ใช่ใช่อ่ะคุณลองดู ลองดูอ่ะ
เอาง่ายๆเลยนี่เอาชิ้นเล็ก
ชิ้นเล็กๆเพราะอะไรอิ่ม
ๆมา อืม ก็ว่าพี่ปกติเวลาเรากินหมูกรอบอะครับชั้นที่มันเป็นมันอะมันจะค่อนข้างทำให้เลี่ยน
<laughs> อืมทำให้อะไรนะทำให้เลี่ยน
เลี่ยนครับเลี่ยนเลี่ยน
โอเคเลี่ยน โอเค
ไม่ใช่งองูนะฮะ
โอเค
แล้วทีเนี้ย พอเป็นน้ำราดตัวเนี้ยตอนแรกที่กินกับบะหมี่เออเรารู้สึกว่ามันให้รสหวานเว้ยแต่พอมันมาอยู่กับหมูกรอบมันไม่ได้ทำให้เลี่ยนเลยนะมันทำให้กลบความเลี่ยนของหมูกรอบหายไปหมดเลย
อืม อืม แต่ว่าผมว่ามีอีกอย่างหนึ่งที่สามารถทำให้แก้เลี่ยนได้ฮะ
นั่นคือ
น้ำซุป <laughs> เรายังจะไม่เล่นพริกก่อนเราเล่นน้ำซุปก่อนเพราะว่าเมื่อกี้น้ำซุปมาเสิร์ฟนานแล้วเรายังไม่ลองชิมน้ำซุปเลยเฮ้ยซดโฮกไปเลย
<laughs>
ซดโฮกไปเลยซดโฮกไปเลย
จัดไป
กินแบบญี่ปุ่นครับผมซดน้ำซุปครับ กินแบบน้ำชาเลย น้ำซุปเป็นไงบ้างครับ
โอ้ซุปรสชาติใกล้เคียงกับซุปญี่ปุ่นมากเลย
เฮ้ย
รสชาติคล้ายๆซุปมิโซะเลยคุณ
เฮ้ยจริงป่ะ
จริง
เฮ้ยไหนลองดู
คือ เออผมรู้สึกมันเป็นซุปมิโซะเลย
ข้างในมีอะไรด้วยอะ
มีไชเท้า
ใช้เท้า
ใช่ไหม
เออว่ะ
กลิ่นมันเหมือนซุปแบบเหมือนเรากินซุปมิโซะ
จริงว่ะ
เลยอ่ะ
เออเว้ย
เออ
ไม่ค่อยเจอร้านข้าวหมูแดงที่แบบว่าน้ำซุปแบบนี้นะ
เออใช่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าเป็นโครงไก่หรือว่าเป็นอะไรไปเลยอะที่มันจะมีความแบบ
ใช่ใช่
รสชาติเนื้อสัตว์ที่มันหนักเข้าไปเลยอะแต่เนี่ยแบบมันดู
ใช่ครับ
light ๆแล้วก็ สามารถซดได้แล้วก็แบบว่า คล่องคลออะ
คล่องคลอ
คล่องคลอ
อ่าโอเค
โอเคอ่ะ
อ่ะเมนูต่อไป
เมนูต่อไปเมนูท้าย
ข้าวผัด หม
เอ้ยเมนูนี้ผมอยากกินมากผมขอเปิดก่อนเลย
ู แดง อ่าคุณเปิดก่อนเลยนี่เดี๋ยวให้ดู
นี่
เสิร์ฟมันนี่คุณดู
ข้าวเขาเรียกว่าอะไรข้าวผัดหมูแดง
ความกระ ความกระเทียมเจียวสีข้าวที่สวยสุดๆนั่นสิ อ่ะจัดไปคุณ
ผมนี่เลยขอคำโตโตอร่อยคำโตเลยฮะ นี่อุ้ยอันนี้ก็จะมีผักดองด้วยนะ
อ่ามีผักกาดดอง
ขออนุญาตนะครับผม เชียร์ อืม
อย่ารู้เรื่องอยู่คนเดียวพูด
อืม ปกติอะผมเป็นคนไม่ชอบกินผักดอง
อ่า
แต่พอมาใส่อันเนี้ยผมไม่รู้สึกความเป็นผักดองมัน smooth มากเลย ทั้งความเป็น หมูแดงทั้งข้าวที่ผัดมาอย่างดีมีติดไหม้กระทะเล็กเล็กเล็กน้อย
อ่ากลิ่นวอกกระทะ
แล้วก็แบบว่ากระเทียมเจียวแล้วก็ทุกอย่างอะไข่ผักดองอะไรอะ เข้าไปปุ๊บผมไม่รู้จะพูดว่ามันอร่อยอะเออ ผมอธิบายไม่ถูกอ่ะคุณลองดูว่ามันอร่อยอ่ะผมอธิบายได้ว่ามันอร่อยอ่ะเออ
นะ ไหนๆเห็นเพื่อนผมมีความสุขขนาดนั้นผมก็ขอคำโตๆบ้างแล้วกัน
ผักดองผักดองผักดองเน้นผักดอง
ตัวเด็ดเลยใช่ไหม
อืม นะ
อืม โห กลิ่นวอกกระทะนี่คือรายการเนาะ
ใช่
แล้วคือหมูแดงน่าจะเป็นหมูแดงนะครับแต่พอมันทำความร้อนในการผัดอีกรอบหนึ่ง คุณจะได้ texture ที่มันเป็นเนื้อมากขึ้น แล้วพอเจอผักกาดไอตัวน่าจะเป็นผักกาดดองตักเข้าไปอ่ะ ด้วยความที่มันเป็นข้าวผัดและเป็นหมูแดงที่มันจะมีความเลี่ยนนิดนึงถ้าเอามากินคู่กัน มีกระเทียมเจียวอีกอะไรอีกพอมีผักดองมาตักนิดนึงนี่คือรสชาติมัน
แต่ผักดองก็ไม่ได้แรงมากนะ
กลมมาก ไม่แรงไม่แรง
มันคือแบบคนไม่กินผักดองอย่างผมกินได้อะ
เหมือนแค่ เรากัดไปจึ๊กนึงอย่างเงี้ยครับมันจะช่วยทำให้เราไม่ได้รู้สึกว่าเลี่ยนที่จะกินให้มันแบบเรากินแล้วเราไม่รู้สึกเลี่ยนมัน fresh สามารถกินไปได้เรื่อยๆจน
นี่เมื่อกี้น้องหนึ่งเอามาให้มันเป็นพริกดอง
นี่นะฮะ
เดี๋ยวเรามาลองพริกดองกันดูว่ากินพร้อมกับข้าวผัดนี่ก็ได้ไหนคุณลองแบบแค่ทดสอบกลิ่นของพริกดองหน่อยก็ได้ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง มันเป็นดองอะไรเอ่ย
เป็นพริกดองน้ำส้มสายชูครับ
อ่า
เฮ้ย
ลองกินคู่กับข้าวดูไหมกินคู่กับข้าวดู
นี่เพียวๆเลย
เดี๋ยวเพียวเลยเหรอ คุณ hardcore ขนาดนั้นเลย
นี่นะครับ
เป็นไงบ้าง
หวานแต่ไม่ได้หวานแบบว่าเรียกว่าอะไรนะมันหวานเกิดที่เกิดจากการดองเปลือกผลไม้อะคุณ
หวาน อืม
เพราะเปลือกพริกพอดองมามันก็จะมีความหวานแล้วก็มีความเผ็ดซาบซ่านตามมานี่ช่วยตัดเลี่ยนได้ดีมากเลยนะ
ก็ สี่เมนูพร้อมกับน้ำซุปพริกดองนะ เดี๋ยวผมว่าเรามากินอันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านกันดีกว่าครับไป
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์
มาครับผมอยู่กับเจ้าของร้านแล้วครับ
สวัสดีครับ
ชื่อร้านอะไรนะ 28วนิดาหรือวนิดา28
วนิดา วนิดา28
วนิดา28ครับผมมองกล้องมองกล้องน้องมองผมอ่ะที่มาร้านนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ใช่ใช่ใช่ ที่มาเหรอคือตัวเองเป็นคนชอบกินพวกหมูกรอบหมูแดงอยู่แล้วแต่ว่าพอไปกินหลายๆที่มาแล้วมันไม่ถูกใจเรา
อ่าครับผม อืม
เราก็เลยแบบมีคือจะบอกว่าเป็น inspiration ก็ได้หรือก๊อปเข้ามาก็ได้แต่ว่าเราไปกินที่กรุงเทพมาแล้วกลับมาบ้านเรามันไม่มีที่เราต้องการใช่ป่ะเราก็เลยไปแอบแอบดูเขามาไปกินหลายๆรอบก็ดูว่าเขาทำยังไงทำยังไงแล้วก็ด้วยความที่เราเป็นเชฟอะเราก็
อ่า
พอจับ trick ได้แล้วเราก็เอามาทำในแบบของเราใช่
อืม แล้วแบบแต่ละเมนูอย่างเงี้ยเออแบบว่าเหมือนข้าวผัดหมูแดงเนี่ยเอ้ยผมชอบมากข้าวผัดหมูแดงเนี่ยทำไมถึงเกิดเมนูนี้ขึ้นมา
เอาง่ายๆเลยนะคือหมูแดงอ่ะพอหน้าร้านอ่ะมันมีบางส่วนที่แบบไม่มีมันแทรก
อ่า
แล้วมันแบบมันแห้งส่วนตัวเราไม่ชอบก็เลยเอามาหั่นเต๋าผัดกับซอสแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะพอกินแบบเปล่าๆมันจะแห้งมันจะแข็งใช่ปะเราก็เลยมาผัดให้มันคล้ายกุนเชียง
อ่าใช่ แล้วอีกอย่างหนึงก็ผักดองเนี่ยหาจากไหนอะหรือทำเองผักดองนั้นอะ
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้รับมาจากจีนครับนำเข้ามาใช่ใช่มันคือเมนูที่เอาไปทำเขาหยก
อ๋อรับมาจากจีนเลย
ใช่มันคือประกาศแห้งเอามาทำข้าวหยกใช่แล้วที่ร้านเราจะมี
อ๋อ อืม
special เมนู แบบว่าเดือนหนึ่งครั้งสองครั้งที่มีข้าวหยกขายเพราะว่าเป็นเมนูจำกัด
อ๋อ
ใช่แล้วผักที่เราใช้มานะรับมาแล้วมันมีเหลืออยู่แล้วแล้ว
อ๋อแปลว่าที่นี่มีโคหยกด้วย
นี่แต่ว่าจะประกาศหน้าเพจ
แต่ไม่มี เราไม่ได้กิน
เออเราไม่มีบุญ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เราไม่มีบุญ
ใช่จะประกาศหน้าเพจครับใช่
ครับผมมีเมนูอะไรไหมที่แบบว่าจะเป็นเมนูใหม่ที่แบบว่าจะประกาศลงมาเนี่ย
ซี่โครงตุ๋นเต้าเจี้ยวครับที่คิดว่าน่าจะลงเมนูใหม่ใช่เคยลองทำ
โอ้
test กินกันเนี้ย แบบคนละแวกนี้ก็ได้ลองชิมกันหมดแล้ว
เฮ้ยเรามาลองสักครั้งดูว่า
<laughs> เรามาอยู่แถวนี้ครับอาจจะได้กิน
โอเคครับผมฝากร้านหน่อยฝากร้าน
ครับ ก็ร้านวนิดา28นะครับอยู่ซอยวิเศษกุลนะครับแถวนี้เขาเรียกซอยกัวขาวก็ได้ครับอยู่กลางซอยเลยครับข้างๆกับร้านเคี้ยงชวนชิมครับ
ครับผม อ่ะหรือง่ายๆครับผมตอนนี้เราอยู่ร้านคุณพระก็ตรงข้ามร้านคุณพระนะครับผม
ใช่อยู่ฝั่งตรงข้ามใช่ร้านคาเฟ่คุณพระครับมาร้านคุณพระสั่งได้
ครับผม อ่ะเดี๋ยวผมขอถามเลยเฮ้ยคุณแซค
สั่งได้
ว่าไงครับ
ผมมืดอ่ะผมเพิ่มไฟให้คุณนะ
<laughs> ก็ไม่ได้ช่วยให้สว่างขึ้นนะเอาจริง
อ่ะมันก็ช่วยสว่างนิดนึงอ่ะคุณชอบเมนูอะไรในสี่เมนูที่เรากินกันบ้าง
ถ้าบอกว่าเป็นเมนูอ่ะผมอาจจะตอบยากแต่ถ้าผมชอบเส้น
อ่าคุณชอบ ingredient เป็นชอบเส้น
ใช่ผมรู้สึกว่าเส้นอ่ะกินกับอะไรก็อร่อยเลย
แล้วเป็ด แล้วเป็ดอ่ะคุณแบบว่านิยมข้างใครเป็ดมากเลยไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
เออผมอาจจะติดนะแต่ว่าไม่ได้ชอบกินขนาดนั้นเพราะว่าปกติมันกินไม่ได้มันต้องทำอย่างอื่น
อ่า dead air เลย อ่าเออแล้วมีอะไรวะที่แบบประทับใจอ่ะประทับใจแบบคำแรกอ่ะ
น้ำซุปกับพริกดอง
อ่าน้ำซุปกับพริกดอง
ผมเอาจริงๆผมไม่คิดเลยว่าน้ำซุปจะเป็นรสชาติแบบนั้น
เออ
เพราะดูจากสีตอนแรกเราก็เดาไว้ว่าอาจจะเป็นน้ำซุปโครงไก่ที่เคี่ยวมานานมากๆแหละ พอน้ำซุปมันจะไม่ได้มีความใสขนาดนั้น
อืม
มันก็จะมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเราเห็นไข่ที่มันออกมาจากพวกกระดูกพวกอะไรอย่างเงี้ยแต่พอกินเข้าไปอ้าวรสชาติดันไม่คล้ายมิโซะ
อ่าอ่าอ่า อืม
ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีแล้วพริกดองเนี่ย
อืม
คือ เราต้องเอา bias เราออกไปก่อนว่าด้วยความที่มันเป็นพริกยังไงมันก็มีเผ็ดครับ
อืม
แต่ความหวานความหอมอะของพริกดองตรงนั้นอะ เป็นอะไรที่คุณต้องลองสักครั้งในชีวิต
เอ้ยพริกดองนี่คือดองกับไอ้น้ำส้มสายชูธรรมดาเลยใช่ป่ะหรือว่า
ใช่ใช่เป็นสูตรที่เราเคี่ยวน้ำรองขึ้นมาแล้วก็ดองพริกแยกปกติแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวอะมันจะมีเครื่องปรุงใช่ป่ะแต่สังเกตร้านเราจะไม่มีเครื่องปรุงใช่เราค่อนข้างอินดี้นิดนึงเพราะว่าคือเราค่อนข้างมั่นใจว่าเนี่ยคุณกินของเราอ่ะไม่เหมือนที่อื่น
อ่า อ่าใช่ จริง
ใช่มันแปลกแต่ถ้าได้ลองอ่ะเออถ้ารับแล้วชอบแบบเนี้ยคุณก็จะกินหาได้แค่ที่นี่นะ
อ่า
เออใช่มันคือเป็นก๋วยเตี๋ยว
จริงๆอันนี้เป็นความจริงเลย
concept ก็คือก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องปรุงอะ
อ่า
ใช่ก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องปรุงใช่คิดแค่นั้น
จริง โอเคส่วนผมที่ผมชอบเนี่ย ผมชอบก็คือผมชอบเป็ดอย่างที่ผมกินไปอ่ะคำแรกผมกินแล้วขนลุกอ่ะ
อันนี้คืออร่อย
ปวดขี้อะไรเนี่ยอร่อยแบบว่าโคตรโคตรโคตรจะอร่อยเลยอ่ะแบบว่าถามแรกได้แบบผมกินคำแรกปุ๊บขนผมลุกทั้งตัว
<laughs>
แบบเชี่ยมันแบบ มันในปากอ่ะ อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้แต่มันทั้งมันทั้ง layer ชั้นเนื้อหรือว่าหลายๆอย่างเนี่ยผมว่าแบบมันโอเคกำลังดีบกพอกินคู่กับน้ำซอสอีก ก็แบบโอ้โห ใส่จานไหม <laughs> แต่ว่าผมว่าแบบว่าเสน่ห์ของร้านเนี้ยมันคือแบบว่าการที่เขาพิถีพิถันกับ ingredient
อ่า
ทั้งเส้นทั้ง หมูกรอบทั้งหมูแดงหรือว่าจะเป็นเป็ดเนี่ยพอเอามารวมมันเป็นอะไรที่แบบว่าแยกกันแล้วมันอร่อยกันแล้วแต่พอมารวมกันอ่ะมันคือ
ถ้าคุณ
combination ใหม่ที่แบบว่าอร่อยขึ้นไปอีกอ่ะ
ใช่ใช่
จริงๆมันยากมากนะการที่จะเอาของที่มันอร่อยอยู่แล้วมารวมกันให้เป็นของที่อร่อยอีกทีหนึ่งอ่ะ เพราะบางทีด้วยความที่มันมีจุดเด่นของตัวเองแต่ละอย่างมันจะกลายเป็นไปคนละทางกัน
ใช่มันจะดึงกัน
ใช่แล้วก็อีกอย่างคือถ้าคุณเป็นคนแบบ เป็นคนที่ทำอาหารเป็นประมาณนึงอ่ะ ถ้าคุณได้ลองพวกเกี่ยวกับ texture เนื้อสัตว์ texture ของเส้นอะไรคุณจะรู้เลยว่า คือถ้าไม่ใส่ใจทำไม่ได้
ที่จริงมันยังมีเมนูอื่นอีกใช่ไหมที่แบบว่าที่หมดไปอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ก็มีแหละจริงๆแล้วก็จะมีเมนูพิเศษที่จะมาในแต่ละวัน
อืม
เหมือนถ้าเกิดคือหมูกรอบวันไหนที่แบบบางส่วนที่ขายไม่ได้จริงๆมันเยอะเกินไปเนี่ยเราก็จะเก็บสะสม freeze ไว้ใช่ปะ
ครับ
แล้วเอา waste ตัวนั้นเราไม่ทิ้งนะ
อืม
เราเก็บไว้ได้พอประมาณเราก็จะมาทำเป็นข้าวยก
อืม
เออขาย special ได้ก็เมนูอนาคตก็น่าจะเป็นซี่โครงเต้าเจี้ยว อบหม้อดินอะไรเงี้ยเคยลองทำ test ดูแล้วครับ
ไว้ถ้าเรามาทันเราจะมาลองกินเมนูนี้อีกทีครับผม
ได้ครับได้ได้
ไงก็น่าผมใครที่อยากจะมาลองกินดูก็นั่นแหละฮะตามอ่ะบอกอีกทีนึงร้านอยู่ไหนนะ
ร้านอยู่วิเศษกุลซอย4ครับอยู่ตรงข้ามเยื้องๆร้านคุณพระคาเฟ่ครับ
ครับผมงั้นก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe กันได้อยากให้ผมไปกินเมนูไหนหรือว่าอยากเห็นผมไปกินเมนูไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับผมยังไงก็วันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม กินให้อร่อยนะ <laughs> บ๊ายบาย
สวัสดีครับคุณลูกค้า มาขายถั่วครับ
ครับ ขายถั่วมีถั่วอะไรบ้างฮะเนี่ย
มีถั่วเขียวถั่วแดงถั่วลิสงถั่วด
เอ๊ะทำไมดำเน้นคำว่าถั่วดำจังเลยครับ
ติดใจอะไรกับถั่วดำหรือเปล่า
ำไม่ถูกแล้ว
อันนี้คือน้องหนึ่งครับผมเจ้าของร้านครับ
เจ้าของร้านคุณพระเลยครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ช่วงนี้ติดแหละ เพราะว่าติดที่พักอยู่อ่ะ
เฮ้ยเล่าประวัติร้านนี้หน่อยดิ
ละหมายถึงร้านกาแฟ
ทำไมถึงเปิดร้านนี้ ใช่ร้านกาแฟ
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ใช่หมอนวดแน่นอน
เออหรือจะเล่าร้านหมอนวดก็ได้นะที่ไปหุ้นไว้อะ
อืมอยากไปบอกว่า
เอาเลยเล่าหน่อยเฮ้ยทำไมถึงมาเปิดร้านกาแฟ
คือ เมื่อก่อนชอบกินเหล้าแล้วอยากชงเหล้าชอบชงเหล้าแต่มีอยู่ช่วงนึงที่ว่ากินเหล้าไม่ได้ก็เลยหาอะไรที่มันชงชงเหมือนกัน
อ่า
ก็เลยแบบไปสมัคร คณะตลกคาเฟ่
อ่า
อยากจะชง
อยากจะไปชงมุก
ครับ
ไม่ติดว่า
แม่อุตส่าห์ไม่
เป็นร้านมึงกลัวถุงกาแฟฟาดหน้ากันนะ
กูรู้แล้วว่ามึงจะไปทางไหนแต่กูอุตส่าห์ไม่ปู
อ่ะต่อยังไงต่อ
ถึงไหนแล้วพี่เมื่อกี้
ถึงตลกคาเฟ่
ถึงตลกคาเฟ่อะตลกคาเฟ่
อ๋อ เปล่าเราก็คือหาที่มันชงชงเหมือนกันก็เลยแบบเออมาชงกาแฟดูดีกว่าตอนแรกก็เริ่มจากแบบ โอเคโกโก้โอวัลตินน้ำสีแล้วทีนี้ก็แบบเริ่มทำกาแฟเล็กๆน้อยๆทำไปทำมาก็มาถึงจุดนี้ได้ไงก็ไม่รู้ตอนนี้คั่วเองแล้ว
จริงหรือเปล่าที่นอกจากชงกาแฟแล้วคุณชอบชงสาว
อืม
อ่ะอันนี้ไม่อันนี้ตัดออกเฮ้ยจริงป่ะจริงป่ะจริงป่ะ
พูดได้เหรอ ฮะ
จริงป่ะ
ชงอะไรได้ชงสาว
ชงสาวชงสาว
นิดนึง
เออนิดนึงนิดนึงจำไว้นะนิดนึงนิดนึง
เอาไหนบอกไม่
ลืมลืมลืม แต่ว่าถึงแม้ว่าเราจะถามกาแฟเขาเครื่องดื่มเขาแต่เราก็ไม่สั่งของเขานะเราแค่มานั่งร้านเขาเฉยๆนะ
งั้นผมเก็บละไป
เฮ้ยแต่ยังไงก็เอ้ยมากินกันได้กาแฟผมเคยมากินแล้วครั้งหนึ่งโอ้โหผมบอกเลยครั้งนั้นแบบผมมีความสุขมาก
อร่อยมาก
เข้าห้องน้ำอย่างเพลิดเพลินเลย
ถ้าได้กินแก้วหนึ่งแล้วต้องสั่งแก้วที่สอง
เพราะว่าอร่อยมาก
ทำไมครับ
ให้น้อยอะ
โอเค อะไรครับเนี่ย